พระเก่ารูปนี้อยู่ที่ไหน แลดูว่าพุทธศิลป์ไม่เหมือนที่ไหนเลย ดูแปลกแต่เข้มขลัง เดี๋ยวทางช่องจะลองไปเสาะแสวงหาข้อมูลดู และจะกลับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กับช่องที่เล่าทุกเรื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่า ซึ่งหากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง
พระเก่าจากอยุธยา
วัดหน้าพระเมรุ พระพุทธรูปศิลาสมัยทวารวดี ประดิษฐานอยู่ที่วิหารน้อย วัดหน้าพระเมรุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมัยทวารวดีนั้นอยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก ลักษณะของพระพุทธรูปได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะอินเดีย คือศิลปะอมรวดี ศิลปะคุปตะ ศิลปะหลังคุปตะ และศิลปะปปาละ ที่มีอิทธิพลมากที่สุดได้แก่ศิลปะคุปตะ เช่น การครองจีวรห่มคลุม จีวรเรียบไม่มีริ้ว การยืนตนเอียงแบบตาลิพัง หรือการยืนตนเอียงทั้งสามส่วน ได้แก่พระอังสาไหล่ พระโสณีสะโพก และพระชงขา ต่อมาได้พัฒนารูปแบบให้เป็นแบบพื้นเมืองมากยิ่งขึ้น เช่น พระพักตร์กลมแป้น พระโขนงต่อกันเป็นรูปปีกกา พระนาสิกแบน พระโอษฐ์หนาแบะ พระพุทธรูปประทับยืน ไม่ทำตลิพัง และนิยมแสดงปางวิตกะ ปรางแสดงธรรม ทั้งสองมหัตถ์อันเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นในศิลปะทวารวดีโดยเฉพาะ นอกจากนั้นยังได้พบพระพุทธรูปนั่งปางสมาธิที่นิยมขัดสมาธิราบแบบหลวมๆ พระบาทขวาทับพระบาทซ้าย เห็นฝ่าพระบาทเพียงข้างเดียว อันที่มาจากอิทธิพลของศิลปะอมรวดี ต่อมามีอิทธิพลของศิลปะปปาละเข้ามา เช่น การทำพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิเพชร การนั่งขัดสมาธิที่เห็นฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ในช่วงสุดท้ายของศิลปะทวารวดี มีอิทธิพลของศิลปะเขมรเข้ามาปะปนอยู่ ก่อนที่ศิลปะทวารวดีจะค่อยๆเสื่อมไป และมีอิทธิพลของศิลปะเขมรเข้ามาแทนที่